สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทางไกลในต่างแดนด้วยจ้า วันนี้เป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาไปเลยใช่ไหมคะ FC คะ มา เรามาอัปเดตการทำงานของวันนี้ โอ้โห หัวหน้าจร๊ยจัดได้ว่าสวยเลยค่ะ โอ้โห ปลาช่อน ปลาช่อน อุ้ย เมื่อกี้เห็นปลาช่อนอย่างใหญ่อะทุกคน โอ้โห นู่น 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 อีกสองคันค่ะ ต่างคนต่างขมักเขม้นเลยค่ะ โอ้โห โดนใจเลย โดนใจเลย สวยงามแล้วค่ะ เหลือด้านบนนะคะ เหลือคันข้างบนที่ยังต้องคอยให้ได้ขึ้นไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ส่วนด้านล่างร่วมด้วยช่วยกัน ผนึกกำลังให้มันได้รีบเสร็จ ว้าว โอ้ย หัวหน้าได้แล้ว หัวหน้าเห็นแล้ว เห็นปลาที่เจ๊ผึ้งเห็นแล้วค่ะ เอ้ย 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 เร็ว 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 จึ๊บ โอ้ เดี๋ยวติด ติด ติด ติดให้พี่เหลา เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว พี่เหลาเดินมาแล้ว พี่เหลาเดินมาแล้ว พี่เหลา ปลา ปลา ปลาช่อน ปลาช่อน <laughs> เร็ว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  <laughs> เต็มมือพี่เหลาเลยนะ เอื้อ อ้าว หมดยัง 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 เจ้าแมวหาปลาหมดยัง โอ้ <laughs> ได้เยอะไหมพี่เหลา อายอย คือ พี่เหลาไว้ในร่มเด้อ เดี๋ยวน้องไป กับแกล้มมีแล้วค่ะ กับแกล้มมีแล้วค่ะ โอ้ย เมื่อก่อนเที่ยงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ได้ปลาเยอะเลยนะ อุ้ย เราไม่ได้คิด ขนาดว่าเราจับแบบ ไม่ได้แบบละเอียดละออนะทุกคนค่ะ ยังได้เป็นครึ่งคุถังสีเลยนะ เอ้ย สุดยอดค่ะ สุดยอด ไปละ ไปแล้ว เจ้าแมวไปไหนจ๊ะ แมวไปไหนจ๊ะ อ๋อ เจ้าแมวจะไปปาดตรงนั้นเหรอ ไม่ใช่ ไป เดี๋ยวเราไปที่ร่มดีกว่าเนาะ ทุกคนค่ะ ไปอีกมุมหนึ่ง ให้ทุกคนได้เห็นทุกๆมุม เรามาชมมุมนี้อีกค่ะทุกคนค่ะ มุมนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกันกับอาจารย์ชูและอาจารย์ชาย เออ เข้าร่ม เข้าร่มค่ะ ไม่ใช่ไรหรอก ร้อน <laughs> เฮ้ย หัวหน้าไปไหนหนู หัวหน้าเดินไปไหนครับ โอ้ อยู่ตรงนี้แหละ ได้เห็นสามคันเลย โอ้โห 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 เดินดุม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 ไปเลย ไปไหนวะ โอ้โห อ๋อ เอ้า หัวหน้าไปไหนล่ะ หัวหน้าไปจำหายังน้อ ลีลาการขับแต่ละคนนะเนาะค่ะเนาะ มันก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์ของใครของมัน โอ้โห ดูสิคะ ดูสิคะ จะนับจะนายแล้ว เพาะภาษาเขมร เพาะนะคะ เพาะก็คือโคลน แปลเป็นไทยก็คือโคลน โคลนตมเราเนี่ยแหละค่ะ ชมในช่องเจ๊ผึ้งนี่ ได้รู้ภาษาเขมรไปในตัวด้วยนะคะ FC ค่ะ อ้าว เป็นยังไงล่ะคะ สำหรับภาคบ่ายนี้ อัปเดตสถานการณ์ให้ทุกคนได้ชมกันแบบ จะบอกว่าเกือบเรียลไทม์ก็ว่าได้เนาะทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลิปของเจ๊ผึ้งนะคะ ส่วนไหนที่อาจจะแบบมีความเสียงดัง ก็ต้องขอโทษ ประทานโทษประทานอภัยด้วยนะจ๊ะ โอ้ เจ๊ผึ้งยังไม่ได้เอาปลาเข้าถังเย็นไว้เลยเนี่ย เจ๊ผึ้งก็จะขอบายบายเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับการทำงานของการรวมทีมทั้งสามค่ายในวันนี้เนาะค่ะเนาะ นี่อีกค่ายหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ ช่วยกันกวาดตมกวาดเลนกันไปนะคะ ทุกคนค่ะ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างด้านล่างแล้ว ก็จะสวยงามตามท้องเรื่องแล้วเนาะทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ส่งกำลังแรงใจมาให้ทีมงานเนาะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณจากใจ ขอให้ทุกคนรับชมคลิปอย่างมีความสุขนะคะ ผิดตกประการใดต้องขอประทานโทษประทานอภัยด้วยนะคะ FC ที่น่ารักค่ะ เจ๊ผึ้งก็จะสไตล์อย่างนี้แหละค่ะทุกคนค่ะเนาะ อาจจะเป็นคนเสียงดัง แต่เจ๊ผึ้งก็มีความจริงใจค่ะ เชื่อมั่นในตัวเจ๊ผึ้งได้ว่าเจ๊ผึ้งจริงใจ แล้วก็คือเจ๊ผึ้งเป็นคนที่ตรงๆอะเนาะ บางทีก็อาจจะผิดใจท่านใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ